ครับผม อ่ะมีครบนะครับทอยหนามมดโอ้ นี่ครับ จุดครบแล้วครับมันใกล้ผึ่งนะครับนู่นผึ่งก็อยู่ไหน นะครับต้องลื้อตัวนี้ขึ้นไปนะครับผ่านตรงนี้ขึ้นไปก็โอเคนะครับ มีครบนะครับทั้งหนามทั้งมดนะครับทอยด้วย <laughs> นะครับก็อาศัยว่า ต้องใจเย็นๆนะครับอืมเห็นบ่อ นะครับด้านล่าง มด นะมาอีกอะมาอีกอะ มดแดงครับ มดแดงมดแดงตัดกำลังแล้วก็ยังมาหาข่อยอยู่ยังเก่านะครับอุตสาอันตัดบ่ให้มันตอกับต้นกระเดามันก็อยู่ต้นนี้อีกอะนะครับ อ่ะครับผมเดี๋ยวหาวิธีฟ้าขึ้นไปนะครับ จะถึงแล้วล่ะครับเออเมื่อเกินปัญญาแล้วครับจังไดก็เอาจนได้ละเนาะครับผมอืมขึ้นมาปานนี้แล้วครับผมอืม ครับเดี๋ยวเบิ่งทรงกันที่ไปแบบไหน ครับผม โอ้ นะครับสุดยอดเล่น ต้นยูคานะครับ ปั๊บปั๊บขึ้นไปครับ เป็นพุ่มน้ำนะครับผึ่งอยู่ทั้งยอดพูดนะครับทางบางงาม เห็นบ่ครับอืม ทอยขึ้นแต่งหนามเลยวันนี้ บ่มีทอยนี่บ่ได้กินนะครับ ถึงหนาม ถึงหมื่นนะครับ ที่ต้องอาศัยทอยน้อยแล้วนี่พุ่มหนามเล็บ เหี่ยวเล็บแมวนะครับ ถึงกระหังงามเติบครับ น้ำจักที่เป็นจังใดนะครับไปรุ่นกันมาแล้วเห็นแล้วนะครับต้องเมียน บ่เมียนก็หาย สวัสดีครับพี่พี่น้อง <laughs> นะครับเออผมพานพึ่งพงษ์ซานประแดกนะครับกับช่องกลิ่นเกสรป่านะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าอ่าไม่ไม่ไม่ลื่นไม่หนามนะครับเออถ้าง่ายๆนะครับไม่เหลือนะครับรังนี้ก็อยู่พุ่มๆน้ำหนามนะครับหนามเล็บเหยี่ยวเล็บแมวนะครับแล้วก็ ต้นยูคานะครับก็ต้องอาศัยทอยนะครับคิดว่า ยังไงล่ะครับถ้าปล่อยก็หายนะครับถ้าไม่เอาก็ไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเห็นแล้วก็ต้องเมียนนะครับกลิ่นเกสรป่านะครับถูกอกถูกใจชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเออเป็นกำลังใจให้พานชรานะครับเออ นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเน้นเลยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปเอาทอยนะครับเดี๋ยวไปจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับผม โอ้ย โอ้ย กัดหน้ากัดตา เออ โอ้ย กัดพอดีเลยถือมัน ทำอีก ว้ายเลือดสั่น โอ้ เตรียมที่ยานไฟหมด ก็ใส่ก็ขออยู่นี่ ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถึง เห็นบ่ เห็นบ่นะครับ โอเคครับผมไปตัว วาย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 หมดกัด ถึงฮอด ครับ หลังขึ้นมาแล้วก็บ่ปันไดนะครับมองอยู่ข้างใต้นะโอ้ยห้างเป็นไง นะครับขึ้นมาแล้วก็ พอดีๆครับ โอ้ย ถึงหมดถึงน้ำครับ หาบอลอันตั้งกล้องก่อนด้วยครับเดี๋ยว เดี๋ยวหาบอล ตั้งก่อน โอ้ถึงใส่ลูกนิดนึง นะครับจากน้ำมีไหม โอ้นะครับ แต่งน้ำเกือบตาย อ่ะ สีสี น้ำได้อยู่ พอได้อยู่ครับ น้ำพอมีนะครับน้ำก็พอได้อยู่ โอ้ คุ้มค่าแตงบ่เนาะ คุ้มอยู่ดอก อู้ ลงบ่ได้เด้นี่ บ่ได้ หย่อนเชือกไม่ได้นะครับงานนี้ เอ้ย ดอกงิ้วครับ ดอกงิ้วดอกงิ้วนะครับ ครับงามเติบอยู่ดอกงิ้วเห็นบ่ ครับนี่ อ่ะ โอ้ น้ำใครอยู่ครับ นี่แหละเพิ่งจะได้น้ำนี่แหละเอาม้วนออกก่อน น้ำที่คุณ ม้วนครับ ม้วนเกสร เกสรดอกม้วน แต่งน้ำขึ้นมาเกือบชั่วโมงแล้ววัน ไม่ทุบเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเหียหายอีก อ่าออกไป ให้ออกแล้วออกรถ ครับน้ำ พอได้ หลังพอได้นะครับเอาละครับ เฮ็ดงานกับมือสามร้อยเองดอกครับ สามร้อยสามร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ดอกครับประมาณสัก อ่า แต่งน้ำขึ้นมาก็ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ ที่ได้อยู่ดอกครับประมาณอันเท่าใด <laughs> นะครับเออ เกือบสามร้อยแล้วครับเออเอาจังไดก็ฝากฝากด้วยครับกินเกสรปลานะครับโดยพานผึ่งพงและตันประแดกมากก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเด้อเออเป็นกำลังใจให้แน่นะครับเอออันท่านที่ว่าอันติดตามก็ขอบคุณนะครับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเวลาผมลงคลิปจะได้รับชมกันนะครับไปลงต้นครับผมเออที่ได้ถอดท้อยนะครับทั้งท้อยทั้งน้ำนะครับต้นนี้ บ่ธรรมดาเลยครับบ่เล่นๆเออ อืมออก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 ลงลงก็บ่ได้เด้อบัดนี้ มันมีปอนปองสิลง เดี๋ยวไปลงข้างใต้ นี่คือลงลงนะครับพอลงลงบ่ได้ดอกเพราะว่าอยู่ถอดท้อยน้ำ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเต็มกระตุก เออ